กลับเข้ามาอยู่ในรายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์นะคะ เรายังอยู่กับคุณแอนนะคะ แม่จุ๊บแล้วก็น้องแพตตี้นะคะ เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันนะคะ จุดเริ่มต้นของโมเดลลิ่งผีเนี่ยบางอย่างมันก็มาจากเรื่องของการประกวดด้วย คือหลอกเอาเด็กไปประกวดคุณแอน มันเป็นยังไงไหนลองแฉให้ฟังหน่อย
คือเอาจริงๆอะนะไอ้พวกประกวดเนี่ยมันมีมานานแล้วคือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยอยากจะให้ลูกตัวเองมีผลงานเยอะแยะไปหมดโดยการที่แบบโอเคเอาลูกไปประกวด ไปประกวดลงทุนเท่าไหร่ประกวดเท่าไหร่ซื้อตำแหน่งเท่าไหร่จ่ายมาเลย
เพราะอย่างเคสที่เป็นข่าวเนี่ยพ่อแม่ยอมจ่ายเงินเพื่อให้ลูกที่จะดังถูกไหม
อยาก ใช่พ่อแม่ยอมจ่ายเงินเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยได้ตำแหน่งเพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยมาเดินแฟชั่นโชว์เพื่อให้ลูกเนี่ยมีผลงานนู่นนี่นั่น
อันนี้คือเหมือนเป็นพวกงานแฟชั่นโชว์ตามห้างอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะงานแฟชั่นโชว์งานประกวดงาน ความสามารถงานอะไรของเด็กๆทั้งหลายแหล่เนี่ย
แล้วเบื้องหลังมันคือยังไงคะเบื้องหลังงานประกวดเราเนี่ยจริงๆมันคือยังไง
มันก็คือพ่อแม่ก็อาจจะจ่ายเงินไปไงในการซื้อรางวัลให้กับลูกๆตัวเองไง
แล้วเซตงานอีเวนต์ขึ้นมาสักงานหนึ่งเนี่ยเหรอคะ
ใช่ใช่ คือคนที่ได้เงินเนี่ยส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นพวก ประกาศโพสต์หน้าเฟซมั่งนู่นนี่นั่นว่าเฮ้ยเนี่ยจะมีการจัดประกวดนะ หนูน้อยลอยกระทงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะแล้วถึงเวลาเนี่ยก็ ชุดเท่านี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าได้ตำแหน่งมีคนก็มารอบนอกว่าเนี่ยตำแหน่งเท่าไหร่
ซื้อตำแหน่ง
ตำแหน่งเท่าไหร่ ซื้อถ้วยอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆถ้วยสำเพ็งไม่กี่บาทไหม แต่แบบลงทุนเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนให้ลูกตัวเองได้ตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย
คือกำลังจะบอกว่ามันมีพ่อแม่ผู้ปกครองบางคนคือไปจ้างล็อบบี้
ใช
ให้คนจัดงานประกวดแล้วให้ลูกตัวเองได้รางวัล
่ ใช่ใช่ คือเขาจะได้มีอะไรคุยกันละมั้งสำหรับพ่อแม่ที่อยากจะให้ลูก
มันอาจจะเป็นบันไดในการขึ้นไปเพราะว่า
บันไดสู่ดวงดาวมั้ง
สมัยก่อนก็จะมีดาราที่มาจากงานประกวดนู่นนี่นั่นไงคะเขาก็เลยเอางานประกวดมาจัดฉาก
แต่อย่างนั้นเนี่ยมันคืองานประกวดจริงๆแต่ในยุคปัจจุบันคุณแอนจะบอกว่ามันมีนะ
ใช่ค่ะ
มีประกวดฮาโลวีนหนูน้อยผีดิบอะไรอย่างเงี้ย
อีเวนต์ประกวด
<laughs>
มีจริงไม่ใช่ว่าไม่มี
จริง
มีทุกเทศกาล หนูน้อย หนูน้อยนางนพมาศหนูน้อยลอยกระทงหนูน้อยผีคิวทาโร่มีหมด
ตั้งแต่แบบเด็กๆ
โอ้โห มันเหลือจะเชื่อมากๆนะคือเข้าใจว่าอุ๊ยฉันจะได้เป็นดาราฉันจะต้องได้เงินไงอันนี้คือเสียเงินก่อนที่จะได้เป็นดาราอีกด้วยซ้ำแล้วบางเคสเนี่ยเห็นว่าอย่างคนรู้จักของคุณแอนก็มีไปออดิชั่นนะควรจะต้องได้งานแต่กลายเป็นว่าต้องไปเสียเงิน
ใช่ ใช่ถูก ก็มันเป็นมีเงินแบบเงินการสมัครออดิชั่นร้องเพลงเต้นนู่นนี่นั่นบอกว่าจะได้เข้าสังกัดจะได้มี เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปทุกสิ่งอย่างทุกวันนี้ยังไม่เห็นมีอะไรเลย
อันนี้คือการประกวดเหรอคะหรือว่า
ออดิชั่นให้ออดิชั่นค่ะ
ออดิชั่น งานใหญ่ไหม
ก็คนมาสมัครก็เป็นพันๆคนเหมือนกันนะ
แล้วต้องเสียเงินค่าออดิชั่น
ใช่ค่าสมัครออดิชั่นสมัครเพื่อที่จะเข้าไปออดิชั่น
ประมาณเท่าไหร่คะ
3,000 ถึง 5,000ค่ะ
3,000 ถึง 5,000ต่อคน
ใช่
แล้วยังไงต่อ
ก็ผลสุดท้ายก็ไม่เห็นมีอะไรเลยจับเซ็นสัญญา5 ถึง 10 ปี
แล้วคือคนรู้จักคุณแอนก็เข้าไปออดิชั่น
ใช่แล้วก็ได้ด้วย
ออดิชั่นนี่คือให้ทำอะไรบ้าง
<laughs> ไปเต้นไปร้องเพลง
แล้วได้ด้วยคือผ่านการออดิชั่น
ใช่คือผ่านแล้ว1 ใน 10แล้ว
แล้วยังไงต่อคะ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่
เซ็นสัญญา
เซ็นสัญญา
มีเซ็นสัญญาด้วย
ใช่เซ็นสัญญา5 ถึง 10 ปี
โอ้
แล้วก็เอาจริงๆนะ ถามว่าถ้าเกิดว่าเราไปเซ็นสัญญาเจอบริษัทดีๆก็ดีไปเจอบริษัทไม่ดีอย่างเงี้ยอย่างสมมติว่าทำงานผ่านโมเดลลิ่งโดนหักเปอร์เซ็นต์โดนหักเปอร์เซ็นต์ยังไม่เท่าไหร่ ยังโดนบริษัทที่เราไปเซ็นสัญญาในการออดิชั่นเนี่ยหักเพิ่มอีกแล้วมีงานอะไรจากโมเดลลิ่งนักแสดงที่ได้งานเนี่ยจะต้องไปรายงานกับบริษัทต้นสังกัดที่ออดิชั่นผ่าน
อย่างเคสเนี้ยได้งานไหมคะ
ยังไม่ได้ยังไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไม่ได้งานเลย
เคสของน้องที่รู้จักเนี่ยค่ะยังไม่มีเลย
ออดิชั่นมากี่ปีแล้ว
ปี 2 ปีที่แล้วค่ะ
ประมาณ2 ปีที่แล้วยังไม่ได้งานเลย
ค่ะ ใช่
มันคือการจ่ายจ่ายจ่ายคือแต่ละเคสท่านผู้ชมคะแต่ละเคสเนี่ยมันมีหลากหลายเนาะมันมีทั้งอย่างน้องแพตตี้อย่างคุณแม่จุ๊บใช่ไหมคะเสียเงินไปต่างๆนานาอย่างเคสของคนรู้จักคุณแอนก็ไปออดิชั่นเสียเงินหรืออย่างข่าวดังที่ผ่านมาก็คือแม่จ่ายเงินมัดจำก่อนให้ลูกได้ถ่ายงานกับลิซ่าหมดไป8
ค่ะ
ล้านกว่าบาทก็ไม่ได้เป็นดารา
ไม่มีค่ะคือบางทีอ่ะ ดูลูกตัวเองด้วย เข้าใจป่ะคือแบบจะมาทำงานจะให้ลูกอยากให้ลูกเด่นอยากให้ลูกดังอะไรเงี้ยบางที ดู character ดูหน้าตาดูอะไรของลูกตัวเองด้วยก่อนที่แบบ ทุกๆอย่างอ่ะมันไม่ได้ใช้เงินซื้อได้ตลอดนะทุกอย่างอ่ะ
คือกำลังจะบอกว่าพ่อแม่ที่เป็นป๋าดันลูกเนี่ยดูศักยภาพลูกตัวเองก่อนมันไหวไหม
ใช่ ใช่
คือมันไม่มีใช่ไหมคะที่ต้องจ่ายเงินไปก่อนแลกกับการที่ต้องเป็นดารา
ไม่มี
ไม่มีไม่มีแน่นอน
อันนี้ย้ำเลยนะคะเตือนเลยค่ะเตือนทุกคนเลยค่ะ
บาทเดียวก็ไม่มีค่ะ
บาทเดียวก็ไม่มีทุกอย่างไม่ต้องเสียเงินการทำโปรไฟล์ทุกสิ่งอย่างไม่มีการต้องออกเงินก่อน
ไม่มี
fitting ก็ไม่ต้องเสียเงิน
fitting ก็ไม่ต้องเสียเงินค่ะ fitting ก็ไม่ต้องเสียเงินมีแต่ได้เงินจากกองโฆษณาเวลาเรามา
ยิ่งได้ด้วยซ้ำ
fitting เนี่ยโอเคเขาจะมีค่าเสียเวลาให้
อืม
นะจากงานโฆษณา
คือ fitting เนี่ยคือพูดง่ายๆคือสมมติหมิวได้งานนี้ได้งานแล้ว
ค่ะมันคือการ confirm งานแล้วเพราะฉะนั้น
เราเป็นนักแสดงแล้วไป fitting เพื่อดูว่าเสื้อผ้าเราเหมาะกับแบรนด์นั้นไหม
ค่ะ ใช่ค่ะทางทีมเสื้อผ้าเขาก็จะถามเลยว่า ไซส์สัดส่วนเราอะไรรองเท้าเราเบอร์อะไรนู่นนี่นั่นเขาเตรียมไว้ให้เราหมดเลยเราไม่ต้องมานั่งเสียเงินซื้ออะไรเลยยังจะได้เงินค่ารถในการกลับบ้านด้วยค่าเสียเวลาด้วย
ไอ้ประเภทที่ว่าอุ๊ยรองเท้ามันต้องเป็นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนี้แบบนี้ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
หรืออย่างบางกรณีที่คุณแอนบอกว่าแบบมันมีเคสของแบบอะไรนะฉาก love scene ใช่ไหมคะอันนั้นอุบายยังไงคะ
ใช่ มีอย่างแบบประมาณว่าโอเค แม่น้องอะนะโทรมาคุยแบบประมาณว่าเอ้ยพี่แอนเนี่ยมันมีเหมือนกับว่า เอา มาติดต่อทาง Facebook เหมือนกันว่าโอเคเนี่ยน้อง จะได้งานนะ แต่ในเรื่องเนี่ยมันจะต้องมีฉาก love scene
อืม
มีเปลือยมี18บวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งน้องบอกว่าเล่นไม่ได้ แม่น้องก็บอกว่าไม่โอเคที่จะให้ลูกเล่นไปไปมาๆเนี่ย
อืม
ผลสุดท้าย คือไอ้มิจฉาชีพพวกเนี้ยมันก็เอารูปน้องเนี่ยขึ้นมาโพสต์บอกว่าอยากได้ character หน้าตาประมาณนี้ แต่น้องคนเนี้ยไม่สามารถมาเล่นได้
คือเอาน้องไปแขวนอีก
ใช่ มันก็คือการแขวนน้องไงที่แบบน้องไม่มีความสามารถหรอ แล้วเราถามว่า มันความสามารถอะไรอะที่จะต้องแบบ
โชว์เปลือยเหรอ
โชว์เปลือยแล้ว
จูบจริง
cast ออนไลน์อะ
อุ๊ยประเด็นนี้น่าสนใจแต่แป๊บหนึ่งเวลาในทีวีมันหมดแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันในออนไลน์ต่อนะคะท่านผู้ชมอันนี้ถือได้ว่าเป็นอุทาหรณ์มากๆสำหรับน้องๆหนูๆที่อยากที่จะเข้าวงการบันเทิงรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่เนาะที่อยากจะให้ลูกๆเนี่ยเข้าไปเป็นดาราเป็นนักแสดงอยากจะมีงานอยากจะดัง
ได้ ได้ค่ะ
แต่มันไม่จำเป็นต้องแลกต้องไปจ่ายเงินอะไรเลยนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยวันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องนี้ต้องเคลียร์แล้วนะคะ ลาทางทีวีกันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันต่อในออนไลน์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ